สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่น Wildtrak กันอีกแล้วนะคะ ราคาจำหน่ายของเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ 1,064,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองพิเศษค่ะ เป็นสีใหม่เลย เพิ่มจากราคาตัวรถอีก 10,000 บาท เช่นเคยนะคะ มาพบกับนัตตี้ก็พามาชมรีวิวนะคะ ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆ เหมือนเดิมค่ะ ไม่รอช้าค่ะนัตตี้พาชมรอบๆคันของเจ้าคันนี้กัน เริ่มจากทางด้านหน้าที่เห็นเลยกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor ฟอนต์ฟอร์ดลูกค้าเลือกสีได้นะคะ อยากได้เป็นสีไหน ตะแกรงรังผึ้งที่มากับกระจังหน้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมให้เป็นไฟ LED ทั้ง 3 จุดเลยค่ะ ที่กระจังหน้าตัวนี้ก็เพิ่มความสวยให้กับทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ ถัดมาทางด้านบนเลยตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ มาพร้อมกับน้องมามัดแตงแบบนี้เลย จัดทำสีให้กับลูกค้านะคะ เป็นสี two-tone นะคะ สีเหลืองใหม่ตัดด้วยกันกับสีดำด้านค่ะ แล้วก็ติดอะคริลิก เพิ่มเติมให้นะคะคำว่า Ranger เป็นสีเทากาไฟที่เป็นสีเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยค่ะ ชายทางด้านล่างของรุ่น Wildtrak สังเกตง่ายๆนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มีห่วงลากจูงนะคะ มาให้ทั้งสองห่วงทางด้านหน้า มีเซ็นเซอร์หน้าแล้วมาให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้มาชมในส่วนของตัวไฟหน้ากัน ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นไฟ C cap มาให้แบบนี้เลย เพิ่มเติมติดตั้งให้จะเป็นตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ก็ทำให้ไฟทางด้านหน้าตัวรถเราดูสวยมากยิ่งขึ้นสำหรับไฟตัดหมอกรุ่น Wildtrak ตัวนี้เป็นไฟ LED มาให้ด้วยนะคะ สีขาวเลย มาชมทางด้านข้างของตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นัตตี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้จะเป็นคิ้วล้อหมุดนะคะ ขนาด 6 นิ้วสีดำด้าน ตัวหมุดที่เห็นนะคะ จะเป็นหมุดหลอก ตัวนี้จะไม่ได้เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใด ติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษและยิงซิลิโคนค่ะ เก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเพื่อไม่ให้น้ำนะคะ เข้าในส่วนของตัวชิ้นงานคิ้วล้อของเราค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลย แม็กยางที่มากับตัวรถเดิมๆรุ่น Wildtrak จะเป็นขอบ 18 คันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ก็เพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับตัวรถ ลายแม็กนะคะจะเป็นลายมาเวลสีชาทองแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกลายแม็กได้นัตตี้มีให้เลือกหลายลายเลย มารัดเข้ากันกับยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางโอตานิค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R20 ช่วงล่างด้านหน้าและทางด้านท้ายจัดยกสูงให้กับลูกค้านะคะ 1 นิ้ว แก้มทางด้านข้างนะคะ ช่องตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยนะคะ พร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าสำหรับรุ่น Wildtrak กระจกมองข้างจะเป็นสีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟส่องสว่างนะคะ ทางเดินมาให้ด้วยตัวนี้มีประโยชน์มากๆ เวลาที่ลูกค้าจอดรถในที่มืด จะก้าวขึ้นก้าวลงรถนะคะ ก็ช่วยเพิ่มแสงสว่างให้กับลูกค้านั่นเอง กล้อง 360 องศานะคะ มีมาให้ด้วย ระบบ Blind Spot จะอยู่ในส่วนของตัวกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มาดูลายสติกเกอร์คันค่ะสำหรับลายสติกเกอร์ลูกค้านะคะ เลือกมาเป็นลายแบบนี้เลย ซึ่งนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 100 ลาย ลูกค้าเลือกได้อยากได้ลายแบบไหน หรือว่าอยากได้ลายที่ไม่ซ้ำใครนะคะ แจ้งนัตตี้ได้เลย เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วน คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเช่นเดียวกันสำหรับฟิล์มนะคะนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ 40 60 80 นะคะ ถัดมาทางด้านบนเลยตัวนี้จะเป็นราวหลังคาที่เป็นชุดแต่งพิเศษมากับตัวรถนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย ลูกค้าสามารถติดตั้งตัวถาดแร็คเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเต็นท์บ้านสายแคมปิ้งอะค่ะติดตั้งเต็นท์บ้านที่กางนอนได้เลย ขณะที่รถจอดอยู่กับที่รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 300-350 กิโลค่ะ มาชมไฮไลท์พิเศษอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่นัตตี้ติดตั้งให้กับลูกค้าคันนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer ซึ่งเราถอดตัว sport bar เดิมที่มากับตัวรถออกนะคะแล้วก็จะใส่ในส่วนของตัวกันขอบ ที่กันรอยค่ะ เพิ่มเติมมาให้ด้วยเพราะว่าเราติดตั้งในส่วนของตัว roll bar เหล็กเนี่ยมันจะได้ไม่ไปโดนตัวสีของตัวรถนะคะ roll bar ของ Hamer แบบแขนยาวแบบนี้เลยใช้ประโยชน์ได้ค่ะลูกค้าขนของบรรทุกของผูกรัดของนะคะ ใช้งานกับเขาได้เลย มาชมในส่วนของตัวโช้คกันค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะกระบอกโช้คจะเป็นโช้คแบบ monotube แล้วก็จะย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถนะคะทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับดิสเบรกให้ด้วยนะคะ ทั้ง 4 ล้อและเบรกมือไฟฟ้าค่ะ มาชมทางด้านท้ายของตัวรถกัน ทางด้านท้ายเลยที่เห็นเด่นชัดเลยตัวนี้จะเป็นครอบฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้นะคะ ที่ต้องเว้าโลโก้เพราะว่าลูกค้าจะได้ใช้งานในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ หรือกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถได้เหมือนเดิมค่ะ ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้านเลยนะคะทำฟอนต์ให้เป็นสีดำด้านตัดขอบด้วยกันกับสีเหลืองที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคำว่า Ranger ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์สีดำด้านติดตั้งเพิ่มเติมให้แบบนี้ทำให้ทางด้านท้ายของตัวรถดูสวยมากยิ่งขึ้นสำหรับไฟท้ายนัตตี้ก็ติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟท้ายมาให้ด้วยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งนะคะของเจ้าคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยหรือโทรนะคะ สอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ 095 ค่ะ 9522887 ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวนะคะ ให้กับนัตตี้ด้วยและที่สำคัญเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมนะคะ นึกถึงรถยนต์ฟอร์ดพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนึกถึง M&N Ford นะคะ สวัสดีค่ะ